สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมรักษากรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว เกือบจะครึ่งปีแล้วครับผม แต่ว่าผมอ่ะ ก็มีพฤติกรรมบางพฤติกรรมที่ผมยังไม่สามารถหายได้สักทีหนึ่ง ซึ่งพฤติกรรมเนี่ยมันก็ทำให้ผม รักษากรดไหลย้อนไม่หายขาดสักที พฤติกรรมนั้นก็คือ การไปกินบุฟเฟ่ต์บ่อยๆครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย บาร์บีคิวพลาซ่าเพิ่งจัดโปรบุฟเฟ่ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษายนยังจำวันได้เลย ซึ่งผมก็ภายในอาทิตย์เนี่ยผมก็ไปกินบุฟเฟ่ซึ่งผมก็อัดไปกินบุฟเฟ่ไปสามครั้งอ่ะ ซึ่งทนมันทรมานมาก จุกมากแต่ก็อร่อยมากด้วย หลังจากกินเสร็จนะ คืนนั้นอ่ะ แสบแสบอก แสบคอคือแบบจะเป็นจะตายอ่ะแต่ก็ไม่เข็ดครับเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วง ระยะเวลาโปรโมชั่นอยู่ก็ไปกินอีกสุดท้ายไปกินสามวัน แล้วอาการอ่ะมันยัง วันนี้วันที่สิบห้าเมษาอาการมันยังทรมานจนถึงตอนเนี้ย คือ ก็เนี่ยแหละครับเพราะบุฟเฟ่ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะกรดไหลย้อนเนี่ยมันคืออาการที่กรด ไหลย้อนตามชื่อเลย กรดมันไหลย้อนจากกรดไหลย้อนจากกระเพาะ มาที่บนอกพออกเสร็จบางครั้งอ่ะมันก็ขึ้นมาที่คอจนทำให้บางคนแสบอกแสบคอซึ่งการกินบุฟเฟ่เนี่ยมันเป็นการกินอาหารในปริมาณที่มากใช่ไหม ซึ่งการกินอาหารในปริมาณที่เยอะขนาดนั้นอ่ะ มันก็ทำให้กรดในกระเพาะของเราอ่ะเยอะมากขึ้น มันก็ไม่ดีสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้วก็นี่ยังไม่นับนะยังไม่นับในเรื่องที่ว่าไอการที่เราไปกินบุฟเฟ่เนี่ย อาหารที่เรากินแต่ละอย่างอ่ะมันกินได้ไหม อาหารที่เราควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็ อาหารเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดอาหารมัน แล้วก็พวกผลไม้และผักบางชนิด ซึ่งบางอย่างบุฟเฟ่เนี่ย อ่ะอย่างผมไปกินบาร์บีคิวพลาซ่าใช่ไหม ของมันทั้งนั้นเลยเนื้อเนี่ยเนื้อติดมันอย่างเงี้ย นี่ยังไม่นับพวกน้ำจิ้มอีกน้ำจิ้มผมก็บีบมะนาวไปและผมก็ใส่พริก พริกสับอ่ะกระเทียมพวกเนี้ยใส่ไปอีก อ่าน้ำจิ้มก็มีทั้งเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดก็ยิ่งไม่ดีใช่ไหม บางคนก็ไปกินหมูกระทะ หมูกระทะมันก็อย่างว่าเนาะ มันมีเบคอนมันมีเนื้อติดมันใช่ไหม นั่นไหนไหนจะผลไม้อีก พอกินเสร็จก็มีผลไม้ต่อผลไม้คนก็ไปหยิบสับปะรด สับปะรดมันก็ทำให้ เพิ่มกรดไหลย้อนอีกคือสับปะรดอ่ะมันช่วยให้ อาการย่อยการย่อยอาหารเนี่ยดีขึ้นใช่ไหมมันจะเพิ่มกรด แต่ว่าถ้าเป็นคนปกติกินอ่ะไม่ไม่มีปัญหาดีด้วยซ้ำเพราะว่ามันช่วย ช่วยช่วยย่อยอาหารได้แต่ว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่กินสับปะรดสับปะรดทำให้กรดไหลย้อน เยอะมากขึ้น มันก็ไม่ดี ไอ้กรดไหลย้อนเยอะมากขึ้นหมายถึงกรดในกระเพาะเยอะขึ้นนะ ไหนอีกล่ะ บางคนก็ไปกินบุฟเฟ่สเต็ก บุฟเฟ่พวก junk food พวกไก่ทอดอย่างเงี้ยมันมีซอสใช่ไหมซอสมะเขือเทศ อย่าลืมนะว่ากรดไหลย้อนคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่กินมะเขือเทศไม่ได้นะ รวมถึงซอสมะเขือด้วย คือบางคนอ่ะอาจจะปรับพฤติกรรมดีแล้วเช่นหลังจากกินข้าวเสร็จไม่เอนตัวลงนอนหรือว่างดมื้อดึก ซึ่งพฤติกรรมเนี่ย อาจจะทำอยู่ แต่ว่าเราอาจจะเผลอกินบุฟเฟ่หรือว่ากินอาหารจำพวกเนี้ยซึ่งมันก็ไม่สามารถทำให้กรดไหลย้อนเนี่ยหายขาดได้สักทีนึง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมคนที่เป็นทำไมคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่อ่ะถึงควรงดพวกบุฟเฟ่ด้วย คือสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนก็ควรจะแบ่งอาหาร อ่าเล็กๆอะครับคือในทีคือในแต่ละมื้อเนี่ยเราไม่ต้องกินอาหารที่แบบยัดเข้าไปขนาดนั้นเราควรแบ่งให้น้อยๆ แต่ละมื้อไม่จำเป็นต้องกินข้าวสอง สองถ้วยอะครับกินแค่ถ้วยเดียวก็พอแล้ว ครับผม คลิปเนี่ยพูดถึงเรื่องกรดไหลย้อนใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าช่องผมเนี่ยก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ กายภาพบำบัดข้อเท้าพลิกอยู่เยอะมากเพราะว่าผมก็เคยผ่าตัดเพราะว่าข้อเท้าพลิก ถ้าหากคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้วก็มีอาการข้อเท้าพลิกด้วยสมมุตินะสามารถกดติดตามแล้วก็สามารถค้นหาวิดีโอเกี่ยวกับข้อเท้าพลิกในช่องผมได้นะครับผมขอบคุณมากครับ ขอให้หายจากกรดไหลย้อนไวๆครับ